ตลาดเห็ดบ้านยางกระเดา
สองร้อยจ้ะ
เห็ดไข่ต้มแล้ว เห็ดปวกต้มแล้วบ่นี่ โอ้ยนั่นสมันดอกกำลังงามพอดีแต่นะเห็ดจานละสองร้อยเบิดบ่แม่
แม่นจ้ะ
จานละสองร้อย ดอกแก่ก็มี มาดอันนี้คือจะมาเป็นหัวตะปูพอดีแท้
อันนี้สองร้อยเด้อ แปดสิบ
วันนี้มีเห็ด วันนี้มีเห็ดเยอะแยะเลย
อ่อนต้มไม่สดค่ะ
เยี่ยมชมก่อนเนาะเยี่ยมชมจั่งสิหลบมาเบิ่ง <laughs> เห็ดเห็ดอันละโงกแดงก็ยังออกอยู่เนาะ ตอหลอใจแหล ป๊าด บักแงวก็ซะมาหน่วยน้อยดีแท้ล่ะ
โอ้ยหน่อย
มัดเท่าไหร่นี่
ก็ละห้าสิบจ้ะ
จีนูนแดงก็ยังมีอยู่
น่าได้หา เอาเห็ดค่ะ
บักม่วงก้นซอนก็มี
เอาหน่อนะหน่อใหม่ต้มหน่อใหม่
จีนูนจีนูน เท่าใดถุงเท่าใดถุง
ถุงละร้อยค่ะ
ถุงละร้อยร้อยตัวอยู่บ่หรือว่า
แปดสิบค่ะ
แปด แปดสิบตัวร้อยหนึ่ง
หน่อไม้กระสานละห้าสิบ สามจานร้อยก็ให้นะรวมเด็กรวมสิบได้สามถาดร้อยค่ะต้มใหม่ๆค่ะ สามถาดร้อยค่ะ
เก็บมาใหม่ๆบ่ฮะ
แม่นค่ะ ดมบางที่บางเกลือเปิดดมบางโล
อู้ <laughs> ขาวจุนพูนอยู่เดี๋ยวย่างเบิ่งก่อนเด้อขอย่างเบิ่งก่อน เห็ดไคลก็มีเห็ดละโงกก็มี แม่ค้าได้เห็ดบ่มื้อนี้
โอ้ยบ่เห็น บ่เห็นโดนบ่ได้ไปสน
บ่ได้ไป
เศร้าลูกเศร้าแล้วเราบ่ได้ไปหา
ข้อย เออข้อยไปทางอื่น อันไปอั่นหาพี่น้อง อยู่วังเวียงอยู่เวียงจันทน์เลยบ่ได้มาจักเทื่อ
ลูกเศร้าอันลูกเศร้าแขนหักก็เลยบ่ได้
<laughs>
วันเศร้า
วันเสาร์แล้ว
นี่หยุดสมอง
มื้อนี้หยุดหยุดสองมื้อ เห็ดไข่ออกดีเนาะช่วงนี้เนาะมันเป็นช่วงมันบ่
แม่นค่ะ แต่ว่าก็ห่างๆแล้วล่ะ
เป็นนำฝนบ่
อืม
อันช่วงว่างหั้นเห็ดระโงกออกดีบ่คือจั่งทางแถวบ้านเขาเจ้าก็ออกดีดี
ออกนิดนึงเฮ็ดละโงก
อ๋อก็บ่ได้เป็นหมู่ ห่างห่าง
เออ
ออกบ่หลายแต่เห็ดปวกหลายค่ะ
เห็ดปวกว่างหั้นหลายบ่ อุ้ยบ่ได้มา
หน่อไม้ต้มหน่อไม้จ้ะ
ริมทาง